ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่นำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก ถ้าคุณอยากติดตามข้อมูลอัปเดตที่ทันสมัย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับระบบขีปนาวุธสกัดกั้นที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลก หนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับโลก นั่นคือ THAAD หรือ Terminal High Altitude Area Defense รุ่นปี 2025 ที่ถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำและความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศได้ดีกว่าที่เคย ระบบ THAAD ถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันขีปนาวุธที่สำคัญที่สุดของสหรัฐอเมริกา จุดเด่นคือการสกัดกั้นขีปนาวุธระยะกลางและระยะไกลในชั้นบรรยากาศหรือชั้นนอกบรรยากาศก่อนที่มันจะเข้าสู่เป้าหมาย ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายภัยคุกคามตั้งแต่ระยะไกล ด้วยการโจมตีแบบ hit-to-kill คือใช้พลังงานจลน์แทนการระเบิดแบบดั้งเดิม ทำให้ความแม่นยำในการสกัดกั้นมีความสูงมากและลดความเสียหายต่อพื้นที่โดยรอบ ในปี 2025 ระบบ THAAD ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในเรื่องของเรดาร์ตรวจจับการประมวลผลข้อมูลที่รวดเร็วขึ้น และระบบยิงสกัดที่มีความแม่นยำเพิ่มขึ้น ความสามารถในการตรวจจับขีปนาวุธหลายลูกพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ประเทศที่มีการติดตั้งระบบนี้มั่นใจได้ว่าพวกเขาสามารถป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธระยะกลางของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวขีปนาวุธ THAAD ใช้เทคโนโลยีหัวรบที่ไม่ระเบิด แต่ใช้พลังงานจากแรงกระแทกโดยตรงทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้โดยไม่สร้างเศษซากระเบิดขนาดใหญ่ ซึ่งเหมาะสมกับการป้องกันภัยคุกคามที่มีความซับซ้อนอย่างขีปนาวุธนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธที่ติดตั้งหัวรบเคมีและชีวภาพ เพราะการทำลายจากแรงกระแทกจะลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของสารอันตราย ในปี 2025 ราคาของระบบ THAAD นั้นเรียกได้ว่ายังคงสูงมากระบบ 1 ชุดประกอบด้วยเรดาร์ AN/TPY-2 เครื่องยิงขีปนาวุธ launcher และยานขนย้ายซึ่งราคาโดยรวมของระบบ THAAD 1 ชุดนั้นอยู่ที่ประมาณ 800 ล้านถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 29,000 ล้านบาทถึง 36,000 ล้านบาทตามค่าเงินปัจจุบันนอกจากนี้ยังต้องมีค่าบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายในการฝึกกำลังพลเพิ่มเติม ซึ่งรวมแล้วอาจสูงกว่า 1.2 พันล้านดอลลาร์ต่อระบบ หลายประเทศที่มีการสั่งซื้อหรือให้ความสนใจในระบบ THAAD เช่นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย และ UAE เพราะพวกเขามีความจำเป็นต้องป้องกันภัยคุกคามจากขีปนาวุธระยะกลางและระยะไกลของคู่ปรับ การติดตั้ง THAAD ในบางภูมิภาคยังส่งผลให้เกิดแรงกดดันทางการเมืองและความขัดแย้งด้านความมั่นคง อย่างเช่นการที่จีนเคยแสดงความไม่พอใจเมื่อสหรัฐอเมริกาติดตั้งระบบ THAAD ในเกาหลีใต้ ระบบ THAAD 2025 ยังมีจุดเด่นในเรื่องของความคล่องตัว สามารถเคลื่อนย้ายและติดตั้งในพื้นที่ที่ต้องการได้ภายในเวลาไม่นาน ระบบเรดาร์ของ THAAD สามารถตรวจจับขีปนาวุธได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร และสามารถยิงสกัดในระยะความสูง 150 กิโลเมตร ทำให้มันมีประสิทธิภาพในการป้องกันเมืองสำคัญหรือฐานทัพได้อย่างดีเยี่ยม สิ่งที่ทำให้ THAAD โดดเด่นคือการทำงานร่วมกับระบบป้องกันอื่นๆ เช่น Aegis และ Patriot ทำให้เกิดเครือข่ายป้องกันหลายชั้น Layer Defense ซึ่งเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการสกัดกั้นภัยคุกคามให้สูงขึ้นอย่างมาก การรวมศักยภาพของ THAAD เข้ากับระบบเรดาร์และระบบยิงสกัดของพันธมิตรทำให้มันเป็นหนึ่งในระบบที่ได้รับการยอมรับในเวทีโลก สำหรับใครที่สนใจติดตามข้อมูลเทคโนโลยีทางการทหารแบบนี้ต่อ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Trend ของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นล่าสุด และถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ